หัวไม่ได้เต้นเอง โอ้ เก็บพระแสงนี่เองเอ๋ย มาให้กับพระเอกจ๊อกจิ๊กจิ๊กน้องบิ๊กอเนกลาภเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เต้นแน่นอกเลยอ่ะ
เฮ้ยโยนไปให้น้องชายเขารับได้ เขาเก็บไว้ในกางเกง
มันเก็บได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วครับ แน่ เฮ้ยโอ้โห
พาน้อง
น้องสาวบิดแบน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 แล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็พาให้พ่อ ว้าว เฮ้ยพ่อ พ่อ ไอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ยดูตัวแรกกันบ้างครับ นี่ เอาแล้ว น้องบาสปาดเอี่ยม น้องบาสปาดเอี่ยม นี่เอาแล้ว โอ้โหแต่อย่างมันนะ เฮ้ยโอ้โหให้น้องอั๋นน้องชายของน้องเอสเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกิน ไม่เกิน เฮ้ย เฮ้ยรับไปทิ้งพระแสงแม่งเลยดูที่หน้า หัวไม่ได้เต้นเอง โอ้ เก็บพระแสงนี่เอง เฮ้ย โยนมาให้กับพระเอกจ๊อกจิ๊กจิ๊กน้องบิ๊กอเนกลาภเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เต้นแน่นอกเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ถูกสเปค เฮ้ยโยนไปให้น้องชายเขารับได้ เขาเก็บไว้ในกางเกง
มันเก็บได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วครับ แน่ เฮ้ยมันดิ้นว่ะมันดิ้นเฮ้ย โอ้โหกินแม่งเลย เฮ้ยโอ้โห
พา
น้องสาวบิดแบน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 แล้วก็มอเตอร์ไซค์
พาน้องเต้าบิด130
แบนแบนแบนบิดแล้วก็เคยถึงใจสมัยที่ผมรอมันก็ทำแล้วก็ใช่
โอ้โหได้เนื้อด้วยเหรอเนี่ย
เชือกขาดเลยเฮ้ยไม่ เฮ้ยป้าโอ้โห เหวี่ยงมาให้พ่อ ว้าว เฮ้ยพ่อ พ่อ ไอ้บ้า
โอ้ยเสียน้ำใจหมดเลยกู
บอกว่าวัชริยา
ตามพ่อวัชริยามา
เราจะชนะมันไหมเนี่ย
เดี๋ยวหลังรอบแล้ว